กฎหมายของไทยมีช่องโหว่อย่างไร จึงทำให้มูลนิธิเป็นแหล่งฟอกเงินชั้นดี หนึ่ง. ระบบการเปิดเผยข้อมูลผู้ก่อตั้ง ผู้รับผลประโยชน์จริง และรายละเอียดกิจกรรมมักไม่เป็นสาธารณะในระดับที่ตรวจสอบง่าย สอง. หากไม่มีกลไกบังคับให้แจ้งผู้ถือผลประโยชน์สุดท้าย หรือบัญชีผู้รับผลประโยชน์จริง การใช้บุคคลนอมินีหรือบริษัทเชลก็ทำได้ง่ายขึ้น และยากต่อการตามรอย สาม. การรับบริจาคจำนวนมากเป็นไปได้โดยชอบด้วยกฎหมาย และการยกเว้นภาษีหรือสิทธิบางอย่างทำให้รายได้ก้อนใหญ่ดูปกติ หากไม่มีการตรวจสอบแหล่งที่มาอย่างจริงจัง สี่. ช่องว่างด้านการรายงานและเกณฑ์การแจ้งธุรกรรมที่แตกต่างบริษัท การรายงานอาจไม่ครอบคลุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงิน หรือบริการทางการเงินรูปแบบใหม่ ๆ รายการที่มีพิรุธอาจหลุดพ้นการตรวจจับได้ ห้า. หน่วยงานกำกับมูลนิธิหลายแห่งทำให้หลุดรอดง่าย มูลนิธิอาจจดทะเบียนกับกรมการปกครอง แต่มีโครงการเกี่ยวข้องกับรัฐอีกหน่วยหนึ่งทำให้การตรวจสอบข้ามหน่วยงานมีช่องว่าง หก. กฎหมายเอื้อให้ผู้ก่อตั้งเท่ากับผู้ควบคุมผลประโยชน์ได้ โดยไม่ต้องแยกผู้บริหาร ผู้ตรวจสอบ โครงสร้างแบบนี้เปิดช่องให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อนได้ โดยอ้างว่าเป็นภารกิจเพื่อสาธารณะ